ซื้อมาแล้วใช้ไม่ได้เสียดายตังค์โยนทิ้งไปเลยครับ เข้าใจความรู้สึกของพี่ท่านนี้เลยครับ มันมีวิธีการเช็คอยู่ สองสาม วิธี เขาจะบอกมาเลยว่าไอ้ปั๊มตัวเนี้ยมันใช้ไฟ ยี่สิบสี่ โวลต์หรือกินกระแสอยู่ที่ประมาณ แปด แอมป์หรือประมาณ สองร้อยห้าสิบถึงสามร้อยห้าสิบ วัตต์ครับประมาณนี้ ปั๊ม submerse ที่สามารถดูดน้ำลึกและส่งไกลได้ถึง ห้าสิบ เมตรเนี่ยมันต้องใช้กับแบตเตอรี่ขนาด ยี่สิบสี่ โวลต์ประมาณสัก สิบ แอมป์ขึ้นไปมันถึงจะทำงานได้ดีนะครับแต่ถ้าเราไปใช้กับแบต สิบสอง โวลต์แบบนี้ แล้วเพื่อนๆดูปริมาณน้ำที่เราได้ปริมาณน้ำมันไม่ได้เยอะนะครับ แล้วถ้าเราส่งขึ้นที่สูงมากๆเนี่ย มันอาจจะดันน้ำไม่ขึ้นก็ได้ เพราะว่าแรงดันไฟมันไม่พอนะครับ และการติดตั้งปั๊มน้ำนะ ถ้าเราไปติดตั้งแนวตั้ง ต้องให้น้ำท่วมมิดปั๊มนะครับ มันถึงจะสามารถระบายความร้อนได้ แต่ถ้าปริมาณน้ำน้อยๆแบบนี้ ให้เรานอนปั๊มลงไปแบบนี้เลยครับ แต่ถ้าใครไม่มีแบตเตอรี่นะ ก็สามารถใช้เป็น switching power supply แบบนี้ได้ แรงดันไฟอยู่ที่ ยี่สิบสี่ โวลต์ ยี่สิบ แอมป์ อันนี้ใช้ได้สบายๆ ปริมาณน้ำที่เราได้เมื่อเราใช้แรงดันที่ ยี่สิบสี่ โวลต์ก็จะแรงแบบนี้เลยครับเพื่อนๆ สามารถดูดน้ำลึกและส่งได้ไกลถึง ห้าสิบ เมตร แนะนำเป็นแบบนี้ครับ ปั๊ม submerse ดี ซี ต่อแบตเตอรี่ได้โซลาร์เซลล์ได้หรือจะใช้ switching ก็ได้นะครับ ตัว body เป็นสแตนเลสผมทดสอบแช่ในน้ำเน่าเอาไว้ดูดน้ำทิ้งเป็นปีๆ ไม่เป็นสนิมแน่นอนครับ ในราคาไม่ถึง หนึ่งพัน บาท เอาไว้ดูดน้ำลึกเข้าไร่เข้าสวน หรือดูดน้ำบาดาลได้เป็นอย่างดีครับ อันนี้แนะนำเลยครับ ให้สายยาวฉนวนหนาๆแบบนี้มาถึง สิบ เมตร พิกัดปั๊มน้ำ submerse ดี ซี สวิชชิ่งแปลงไฟบ้าน ผมปักพิกัดให้แล้วที่ตะกร้าด้านล่างซ้ายมือตรงนี้ครับ